แต่ตอนนั้นทวิตเตอร์มายังไงครับ
โอ้โห เจคอบ โอ้อีกลูกนึงมาไม่ถึงก็ไม่มี damage เลยโอ้โหระยะนี้เนี่ยวิน
รถถังไปชิดแล้วไปเนี่ยเริ่มที่มีเนี่ยสามลูก
เอาไหมเลลิกลงมายิงเรียบ สวยงาม
และสเปย์ไปโอปอนทำได้ดีครับและลิกจัดให้ combo กันไปสองคนเก็บสิบเจ็ดและลิกจัดให้สี่น็อกของเจ้าตัวห้าน็อกไปแล้วเลลิกจัดห้าน็อกเกมนี้คนเดียวครับ
น่าจะหลายพันจีพอยแล้วผมว่านะครับแล้วโอปอนเปิดน็อกจีไปแล้วเรียบร้อยเลยฮะเลลิก
ไหลมาเจขอบคนเดียวเก็บสี่โชว์ไปทีบูโซนบีบท้ายไหลมาตัวอาคารเรียบร้อยเจขอบปิดงานไปอีกด้วยนะครับอย่าลืมครับดูที่ replay ครับขับรถเคลื่อนที่มานูรินครับส่งมาเผื่ออนาคตไว้ครับ โอ้โห ภาพแหวก
ยากแล้วค่ะแล้ว นี่ไงโชว์ว่าไงอิตาลีแพนเซอร์ฟอลได้มาสองโซเซตกระทางของคาตาริไปอยู่คนละแหล่งนูรินขยับเข้ามากันแล้วแต่ว่าเวซี่ตัดสินใจวัดด้วยกระสุนแต่นูรินสวนกลับมาให้อะ
นาวีขุนขุน
เราไปแล้วโซโซเซตไปก่อนโอปอนได้ไปอีกหนึ่งอะตัดเอ็กแทนส์ไป
จริงครับผมบอกเลยครับ
โอ้เจขอบพี่เขาใส่แพนเทอร์ฟอลเรียบร้อย earena